มานี่แล้วมานี่แล้ว เอามามาวิ่งไปไหนแล้วมามาทางผมไอ้สีขนเปล่าวะเอามาทางนี้เอาปลายคันมา เอา มารับมารับมารับเร็ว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  มาเร็ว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 
จอดแล้ว
กอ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  ไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ สวิงมาไอ้น้อย สวิงก็น่านะข้างถังมานี่เลยมาท้ายเรือนี่เลยครับ อันนี้สายอะไรซาบิกิหรือเรามัดเอง
มัดเองครับ
โอ้ยมัดเองมั่นใจหน่อย
ยังยังยัง
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาข้างหลังนี่
นั่นไงว่าแล้วไอ้หูช้างหูช้างช้างช้าง
ไอ้หูช้างใจเย็นใจเย็นใจเย็นว่าโดนพั่วเลย
ช้างช้างช้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเย็น
ใจเย็นครับ
โอ้ยเย็ดเข้บัลเลอร์
โอ้ยหูช้าง
ช้างเมื่อก่อนใจจวง ช้าง
มามามาผมตักให้ก็ได้มา
มานี่เอาเว้ยช้างครับหูช้าง โอ้ยเกี่ยวด้วย
มามามาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มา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 เอ๊บเอ๊บเย้
ปั๊บอัพเอ้ย
สุดยอด
เอา โอ้ยสองกิโล รุ่นเนี่ย สองโลได้สบายเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย ผมนึกว่าเป็นเบ็ดซาบิกินะมัดเองก็ชื่นใจหน่อยนะ
ชื่นใจอ่ะ
อืมว่าแล้วอัดเอาอัดเอา อือหือ สองกิโลเต็มสวิงเลยอ่ะ
เป็นสวิงเลย ไอ้หูช้างป่ะ
ใช่ครับหูช้าง
หูช้างหูช้าง
รุ่นนี้ไซส์นี้สองกิโลได้สบาย
น้าขอภาพภาพภาพนี่ดิ
ฮะ
ขอภาพภาพหลัง
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยสองโลได้มั้งเนี่ยตัวนี้
ได้อยู่ครับ
นะ หนาตึบเลย อัดเร็วเหลือเกินถ่ายคลิปไม่ทัน วิ่งแถหน้าดูเลยหนุนข้างหน้าก็ล่อปลาปลาเหลืองกันยกใหญ่เลยนั่นน่ะ
เอาเร็วเร็วตลาดหมึกป่ะ
ตัวเดียวเต็มตะกร้าเลยอ่ะคิดดูดิ
เอาเอาหมึกให้หน่อยดิ
รีบรีบไงเบ็ดปลาปลาสองตัวปลดตัวเดียววิ่งเลยอ่ะกลัว ไม่มีคลิปให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านเขาดู
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันใช่ไหม ผมเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยปลาเหลืองอ่ะ
ไปแล้วครับลงขึ้นไปแล้ว
พ่อพ่อขอหมึกเลยดิ
แป๊บเดียว
โอ้ย
เอาเอาเอา
สวยงามเอาหมึกมาให้น้าเขาหน่อย
นี่ครับ
ครับครับ
เอามาแล้วครับตอนนี้ตอนนี้น้อยตอนนี้ซัดแล้วซัดแล้วซัดขึ้นมาแล้ว
โดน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 
โอ้โหได้มาแล้วครับได้มาแล้วนะเจนกเจนกว่าไงเจนกว่าไงเจนกว่าไงครับ
เหลืองครับ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ไอ้หลุดไปแล้ว
ฮะ
หลุดไปแล้ว
หลุดแล้วปล่อยลงสิจ้าปล่อยไว้ทำไมล่ะเออตอนนี้สารมีไม่ไหวครับสารมีสารมีต้อง ซัดดีไปแล้วครับ ให้ภรรยาอะไรครับนี่ไงครับ
โดนหมายนี่โดนหมายนี่โดนโยกปันโยกปัน
หมายเรื่องครับกับ
เบ็ดมันตาเล็กอ่ะแล้วมันกินเดี๋ยวมันส่วนมากมันจะหลุด ครับหลุดอยู่ไหม
ตกไม่เป็นนะครับตกไม่เป็นแต่เงี้ยนเงี้ยนนะครับเห็นผัวเมา
ไปแล้ว หลุดแล้วมั้ง
เห็นผัวเมาแล้วครับเห็นผัวเมาเอาแล้วซัดขึ้นมาแล้วนะครับเจนกเจนก
มาแล้วครับปลาเหลืองมาแล้วมาแล้วซาบิกิโซอย่างเดียว
มาแล้วนะครับเอ้ยสวยงามสวยงามตาม
ผ้า ผ้าจับนะครับเอาผ้าจับนะครับ
ท้องเรื่องนะครับภาพนี้โอ้โหโอเคนะครับ
ผ้าจับปล่อยเลยปล่อยคันเบ็ดปล่อยคันเบ็ดอย่าไปจับคันเบ็ดครับเออ มันเป็นภาระปล่อยไปเลยคันเบ็ดอ่ะ
อะไร นะครับปลาคางเหลืองนะครับวันนี้โอ
นั่นแหละที่ตามหา
้ เอาเลยนะครับนี่ตกไม่เป็นนะครับ
ตามหาเนี่ยทอด
ผู้หญิงผู้หญิงทำงานอะไรเนี่ย
อ่าตกปลาเหลืองกันต่อครับ นี่ สวยงามสวยงาม